สวัสดีครับ ผมช่างคิงจากร้านกุญแจคียี่สิบสี่นะครับ วันนี้ก็ได้มาบริการทำรีโมท Smart Key ของ D-Max Isuzu นะครับผม ตัวปี สองพันสิบห้า รุ่นกดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ลูกค้าอยากจะทำเพิ่มนะครับผม ตอนนี้ช่างก็ได้ทำการลงโปรแกรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ลูกค้ามีอยู่หนึ่งดอกนะครับ จะทำการ test รีโมทนะครับ กดล็อกนะครับ กดล็อกนะครับ ดอกเดิมลูกค้านะครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ หากลูกค้าแฟนเพจท่านใดนะครับผมที่สนใจอยากจะทำรีโมทรถยนต์ทุกรุ่นนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม หก สี่ สี่ สาม เจ็ด ช่างคิงยินดีให้คำปรึกษาครับผมกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ